สวัสดีนะคะทุกคน เช้าๆนะคะ เมื่อเช้าฝนตกแบบโอ้แรงมากนะคะ ตกมาแบบสู้แบบใหญ่ๆเลยอะค่ะ นานเหมือนกันนะคะ แต่ก็หยุดไปละ อันนี้ก็เมนูประจำบ้านนะคะ หลังจากฝนหยุด ทำโน่นทำนี่เราก็มาทำกับข้าวกันนะคะ เมนูเดิมๆเลยค่ะ ผัดบวบกับไข่นะคะ อันนี้ไม่ใส่อะไรเลยไข่อย่างเดียวนะคะ ปรุงรสเล็กน้อย เราก็จะใส่น้ำเยอะๆนะคะ ชอบแบบกินแบบซดน้ำเนาะ ใกล้สุกแล้ว เมนูสบายท้องนะคะ อันนี้ควันขึ้นมาเนาะ ภาพไม่ชัดเลย ตอนนี้ก็ได้ยินไหมคะ เสียงเครื่องบินเนาะ สนั่นหวั่นไหวนะคะ บ้านเราเครื่องบินนี่จะบินผ่านนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้ดอนเมืองนะคะ ช่วงเช้านี่ก็จะเป็นเวลาของเขาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ 8 โมง 9 โมงอะไรเงี้ยค่ะ อีกรอบก็จะเที่ยงๆ แล้วก็ตอนค่ำนะคะ ก็เป็นเรื่องปกตินะคะ ที่ชินค่ะ ได้ยินทุกวัน น้ำเริ่มงวดแล้วนะคะ อิ่มสบายท้องนะคะเนี่ยจริงๆ อาทิตย์หนึ่งก็กินสักครั้งหนึ่งนะคะ ผัดบวบนี่เป็นอะไรที่ชอบมากนะคะ จะเป็นคนที่กินซ้ำไปซ้ำมานะคะ ผัดบวบผัดกะเพรา แล้วก็อะไรนะ ผัดสตอเนี่ยบ่อยนะคะ แล้วก็ยอดมะพร้าวอ่อนเนี่ยโอ้ของโปรดเลยนะคะ ค่ะสุกละ เทใส่ถ้วยได้ จานไม่พอนะคะ ต้องถ้วยเลยนะคะ นี่เลย น่ากินนะคะ ทำเองชมเองนะคะ ควันขนาดนี้เลย เตรียมตัวกินข้าวได้เหมือนเดิมนะคะ เนี่ยค่ะ เราชอบแบบให้มีน้ำแบบนี้นะคะ อร่อย ไปกินข้าวค่ะ